เนื้อหาในนิยายชุดนี้เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYXstudio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน ผีถ้วยแก้ว อี พี สี่ ตอนที่สี่ เบาะแสจากอดีต เต้และเฟิร์สตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับลำดวนสายเงิน พวกเขาเริ่มจากการสอบถามผู้คนรอบโรงเรียน อย่างภารโรงเก่าแก่ที่ทำงานมานาน หรือครูอาจารย์รุ่นคุณป้าคุณลุงที่เคยสอนที่นี่ แต่ก็ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนี้เลย ลำดวนสายเงิน ครูสมศรี ครูภาษาไทยรุ่นเก่ากล่าวด้วยใบหน้าครุ่นคิด ไม่คุ้นเลยนะ นักเรียนที่นี่มีเยอะมาก ฉันจำได้ไม่หมดหรอก แต่ถ้าเป็นนักเรียนเก่าที่เกิดเรื่องร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ครูว่าครูต้องเคยได้ยินข่าวบ้างนะ ความหวังเริ่มเลือนราง แต่แล้วเต้ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าห้องสมุดของโรงเรียนมีหนังสือพิมพ์เก่าเก็บ และเอกสารบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนเพื่อจะมีเบาะแสอะไรบ้าง พวกเขาเข้าไปในห้องสมุดเก่าที่เต็มไปด้วยหนังสือฝุ่นหนาเตอะ กลิ่นกระดาษเก่าๆลอยคละคลุ้ง เต้และเฟิร์สช่วยกันรื้อค้นเอกสารเก่าๆ และหนังสือพิมพ์รายวันย้อนหลังไปหลายสิบปี พวกเขาใช้เวลาเกือบทั้งวันในการค้นหา โดยมีจุดมุ่งหมายคือ ค้นหาข่าวการฆาตกรรม หรือเหตุการณ์น่าสลดใจที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ในที่สุด เฟิร์สก็เจอเข้ากับหนังสือพิมพ์ฉบับเก่ากึกฉบับหนึ่ง ที่ลงวันที่เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งตัวใหญ่ระบุว่า พบศพนักเรียนสาวถูกข่มขืนในโรงเรียน คดีอื้อฉาวสะเทือนขวัญ เฟิร์สอ่านข่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เมื่อวันที่พบศพนักเรียนหญิงชื่อ นางสาวลำดวนสายเงิน อายุ สิบเจ็ด ปี ถูกข่มขืนและทิ้งศพไว้ที่ห้องชมรมดนตรีของโรงเรียน ผู้ต้องสงสัยก็ยังคงลอยนวล เต้สีหน้าซีดเผือด ชมรมห้องดนตรี ที่ที่เราไปเล่นผีถ้วยแก้ว ทั้งสองคนต่างตัวแข็งทื่อขนลุกชันไปทั้งตัว ข่าวในหนังสือพิมพ์ระบุรายละเอียดถึงความโหดร้ายของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความพยายามของตำรวจในการสืบสวนหาคนร้าย แต่สุดท้ายคดีนี้ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้ และกลายเป็นคดีค้างเก่าที่ไม่มีการคลี่คลาย นี่มัน นี่มันเรื่องจริงเหรอวะ เต้พึมพำ ที่ว่าคุณลำดวนถูกฆ่าตายที่ห้องชมรมนั้นจริงๆ เฟิร์สหยิบรูปภาพเก่าๆที่แนบมากับข่าวขึ้นมาดู เป็นรูปถ่ายขาวดำของนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ที่สวมชุดนักเรียนของโรงเรียนนี้ ใบหน้าของเธอดูเศร้าหมองและน่าสงสาร ดวงตาของเธอมีแววแห่งความหวาดกลัว ใบหน้านี้คือใบหน้าเดียวกับที่ปอเห็นในมโนสำนึกเมื่อวันนั้น คดีนี้ไม่เคยถูกคลี่คลาย เฟิร์สพูดเสียงแผ่ว เธอคงเจ็บแค้นมากที่คนร้ายยังลอยนวล แล้วเราจะทำยังไงดี เต้ถามด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง เราจะช่วยปอยังไง พวกเขาทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การเล่นผีถ้วยแก้วครั้งแรก ที่วิญญาณมาเพียงแค่ตอบคำถามสั้นๆแล้วก็จากไป แต่เมื่อมีการถามถึงสาเหตุการตาย ความแค้นของวิญญาณก็ปะทุขึ้นและก็เข้าสิงปอ เธอแค้นเธออยากให้คนร้ายถูกเปิดโปง เฟิร์สพูดเหมือนเพิ่งคิดอะไรออก เราต้องช่วยเธอ จะช่วยเธอยังไง เต้ถามอย่างไม่เข้าใจ เราต้องหาคนร้ายที่ฆ่าเธอ เฟิร์สกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บางทีถ้าเราช่วยเธอได้เธออาจจะยอมปล่อยปอและจะไปสู่สุคติก็ได้ ความคิดนี้เหมือนจะเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่สำหรับพวกเขา ทั้งสองคนมองหน้ากันด้วยความมุ่งมั่น แม้จะรู้สึกหวาดกลัว และไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะต้องเจออะไรบ้าง แต่เพื่อปอ และเพื่อดวงวิญญาณที่ถูกทำร้ายอย่างไม่ยุติธรรม พวกเขาได้ตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เด็กนักเรียนอย่างพวกเขาจะทำได้ ก่อนกลับบ้าน เต้และเฟิร์สถ่ายรูปข่าวหนังสือพิมพ์และข้อมูลเกี่ยวกับคดีของลำดวนสายเงินเอาไว้ทุกหน้า พวกเขาทั้งสองรู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ขอบคุณที่รับฟัง โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ